อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะพี่บอลต้องบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเราเนี่ยมีหลากหลายมากๆเลยนะแล้วก็เรื่องของงานหัตถศิลป์ต่างๆศิลปกรรมต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นมากๆนะคะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่จังหวัดสุโขทัยค่ะเขามีการจัดงานแถลงข่าวงาน OTOP หัตถศิลป์ของดีพื้นถิ่นเมืองรุ่งอรุณสุโขทัยนะคะ
โดยเรื่องนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับนายนพฤทธิ์สิริโกศลเป็นประธานในพิธีแถลงข่าว OTOP หัตถศิลป์ของดีพื้นถิ่นเมืองรุ่งอรุณสุโขทัยโดยมีนางทองหล่อสวัสดิเทพครับซึ่งท่านเป็นพัฒนาการจังหวัดสุโขทัยนายมนตรีนนทธิประธานเครือข่าย OTOP จังหวัดสุโขทัยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเครือข่าย OTOP จังหวัดสุโขทัยร่วมแถลงข่าวณโรงแรมศรีวิไลสุโขทัยตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
ค่ะซึ่งการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะเขาก็มีการจัดขึ้นภายใต้แนวคิดงาน OTOP หัตถศิลป์ของดีพื้นถิ่นเมืองรุ่งอรุณสุโขทัยค่ะเป็นการดำเนินการตามโครงการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมการค้าและการลงทุนกิจกรรมหลักของเขาจะมีการแสดงนะและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีเมืองรุ่งอรุณสุโขทัยซึ่งก็เป็นโครงการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณนะคะตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดสุโขทัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เป็นการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีของเด่นจากจังหวัดสุโขทัยค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มการจัดจำหน่ายช่องทางต่างๆการตลาดของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP นะคะซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการของจังหวัดสุโขทัยให้เป็นการรู้จักกันอย่างแพร่หลายด้วย
โดยการจัดแสดงสินค้าและก็การจัดจำหน่ายสินค้า OTOP ครั้งนี้ที่จังหวัดสุโขทัยครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้งมาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมครับว่าแต่ละครั้งอย่างไรกันบ้างครั้งที่หนึ่งครับจะจัดขึ้นที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารรัฐประศาสนภักดีอาคารบีถนนแจ้งวัฒนะจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่แหละครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยเริ่มต้นนะฮะสามสิบมิถุนายนจนถึงสี่กรกฎาคมครั้งที่สองครับจัดขึ้นนะฮะที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคมถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สามครับจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ครั้งสุดท้ายครับครั้งที่สี่จะจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่เขาได้มีการรวบรวมสุดยอดงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่าค่ะอย่างเช่นนะคะผ้าทอพื้นเมืองเครื่องเงินเครื่องทองโบราณเครื่องปั้นดินเผาของกินของฝากของใช้ ของที่ระลึกจากจังหวัดสุโขทัยนะคะมีกิจกรรมมากมายแล้วก็มีศิลปิน คือเรียกได้ว่าเขาเดินสายนะไปทุกภูมิภาคของบ้านเราเลยก็คุณผู้ชมไปกันได้อย่างที่เราได้แจ้งให้ทราบนะคะว่ามีที่ไหนบ้างสถานที่ไหนวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ
อืม ครับ